ผู้นมัสการครับผู้ครับ
นมัสการค่ะ
อืมเจริญพรโยมพากันมาหยังอีกเนอกบ้านบ่ได้สัมภาษณ์ดนแล้วเด้นี่ก็ได้
อ้าว
โดนแล้วนี่ครับปูโดนแล้วตั้งแต่ผมบ่ได้มานี่
บ่มีผู้ใดมาเลย อืม อืม
โอ้ยอันบ่บ่แม่นสามเดือน
โดนกว่านั้นแท้เดะ
เดือนก็นั้นเนาะ
สามเดือนสามเดือนขั้นต่ำ
แม่น
ขั้นต่ำ
ตั้งแต่ อืม
อืม
ขั้นต่ำสามเดือน ตั้งแต่ที่ผมบ่ได้เข้ามานี่
จักไปไส
ขั้นหลายก็สิสี่เดือน
อืม
อืม
จักไปไสแทนไก่ไปไก่มาอยู่น้ำหมู่นี่ล่ะหังบ่ได้ลงมาจักเถื่อหอนหอนตะวาสิมา ปูกับมันบ่อยู่
เออ แม่น คันยามมาแหน่ก็บ่ทันได้ฝัน
ครับ ครับกันย่ามสิอ่ากันย่ามมาแน่กับมันพรฝัน
แม่น เลยบ่ได้โอกาส
ครับ
อืม
บางหนึงนี่ ปู่กับไปรักษาตัวอยู่ทางไกลแม่นบ่ครับ ไปอยู่โดนบันไดครับปู่
อาทิตย์หนึ่งโยมหมอเขานัดอาทิตย์หนึ่งไปก่อนนะไปก่อนแล้วหมอหมอเขาค่อยนัด
ครับ ครับ
ก็เลยรอถามหมอ
อืม
พอดีตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วก็กลับ
ครับ
กลับกันนี่แหละก็มาอยู่นี่แหละก็มาอยู่สถานปฏิบัติธรรมคือเก่าเลยโยม
ครับ
บ่ได้ไปหนามาหลังทางใด
ไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ปู่สิได้ไปอีกอยู่บ่ครับ
ไปเดือนมิถุนา
เดือนมิถุนา
อืมมิถุนาไปอีก
มิถุนาตอนนี้เมษา
เมษา
พฤษภา มิถุนานี่ต้นเดือนบ่ครับ
อืม ประมาณกลางเดือน
กลางเดือนอ้าวเพราะฉะนั้นนี่ พฤษภาสองพฤษภาสิบหกพฤษภาหนึ่งมิถุนานี่ เอาแคนแคนๆ
มันที่มันที่แขนในจังไดล่ะโยม
ไม่ได้ สามงวด
อืม
กะ โอ้ย เดี๋ยวผมสิลืมอีกเบิ่งดูเห็นบ่
อือลืมหยัง
โอ้ย จะแม่นโดนคักอีหลีดิ
เป็นหยังอีก
FC เพิ่นฝากตังมาถมหินทางห้าร้อยตั้งแต่สามสี่เดือนที่แล้ว
บ่
<laughs> คือ
อืม
ตอนนั้นที่เพิ่นฝากมารถก็กำลังแล่นวืนวันวืนวันอยู่เนาะครับกำลังเอาหินเขามาเท
อืม
ผมกับพันบ่ได้แวะบ่ได้ลงมาเลยมื้อใดสิลงมา ปูบ่อยู่เด้อผาว่าปูอยู่ทั้งเทิงก็ได้ ก็เลยบ่ได้ก็เลยพุ่นล่ะครับแต่พุ่นล่ะ แต่ว่าจักเพิ่นซื้อว่าจังไดจนจำซื้อบ่ได้ผู้อันฝากมาก็ได้ครับแต่ว่าจังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อสาธุเด้อครับ
จำชื่อบ่ได้ติ อืม อืมเจริญพรโยม
มี FC ท่านเดียวนั่นแหละที่ฝากผ่านคนมีโชคมาหาร้อยเพิ่นถามว่ารถหินคันหนึงเท่าใดผมก็เลยบอกว่าเทิงเกตเทิงนั่นก็ประมาณ4-500นี่ละเพิ่นก็เลยฝากมาทำบุญรถหนึ่งเด้อคนมีโชค อนุโมทนาสาธุนำกันว่าซั่นสาธุ
เอารถหนึ่งคือให้มันเป็นพันพุ่นโยม
เอาอันนี้ก็คนมีโชคก็เฮ็ดบุญนำเนาะ
ให้ทอน
เออเฮ็ดบุญนำ
บ่ทอดหลาปูกับปูกะเอาไว้ตามสมควรเฮ็ดหยังกะเฮ็ดล่ะครับ
อืม
คือว่าตอนนี้รอบแรกนี่ถมบางๆไว้ซะก่อนแล้วก็
แม่นค่ะ
อืม
อ่าให้ให้มันให้มันแกบ
ให้มันแน่นกว่านี้
ให้มันแน่นซะก่อน
อืม
อืม
นะครับ ถมบางๆให้มันแน่นพอมันแน่นเสร็จปุ๊บหลังจากจักหน้อยนี่พอเริ่มฝนลงมาก็สิเหยียบมันบ่ครับเหยียบเหยียบเหยียบแน่น
ก็สิเหยียบ ก็สิลงอีกรอบหนึ่ง
ก็สิลงอีกรอบสอง
ค่ะ ๆ
นะครับจะก็จังค่อยจะแล้วเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่ลาเด้อครับ ผมเพราะว่ายังสิได้เฮ็ดอีกอยู่
แม่นค่ะ
นะครับ ตอนนี้คือล่อให้ชุดแรกรอบที่ว่าอ่า ถมถมนาดินเนี่ยถมหินหินนาดินนาแรกให้มันแน่นซะก่อน
อืม
อ่า
อ้าว แล้วปู่เพิ่นก็ว่าช่วงออก ไอ้นี่ล่ะ เพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้นว่า ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นอยากได้ อันนี้อิหยังเกาะอิหยังเกาะปู่
บ่แม่นเข้าพรรษาคือหมายความว่า
ช่วงสิเข้าพรรษาสิเฮ็ดก่อนนะย้านฝน
อยากได้อยากเฮ็ดศาลานะโยมอยากเฮ็ดศาลาคุ้มให้หลวงปู่
บ่แม่นศาลาอิหยังเกาะ ไอ้อิหยังเกาะเพิ่นว่าน่ะ
อิหยังก็หลังคา
หลังคามุงนี่แหม
อ๋อหลังคาองค์พระประธาน
หลังคามุงจังซี่
มุงองค์พระเออ
นี่บ่ครับ
เออหลังคาปูโสธรเฮานี่ล่ะ
แม่น นี่
โอ้
โยมผู้ลางคนก็บอกว่าเพิ่นอยากมาปฏิบัติธรรมโอ้ยสิมาสวดได้จังได๋ฝนลงสิได้มองนั่งมองใดซั่นเด้แต่ว่าเก้าอี้เขามีแล้วล่ะเก้าอี้ครบพร้อมบริบูรณ์ให้ญาติโยมเพิ่นนั่งเพราะว่าผู้สูงอายุเพิ่นสิปวดขาก็มีเก้าอี้รองรับให้เพิ่นนั่งหมดแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ประมาณ50ตัวมีครบพร้อมบริบูรณ์
แต่ว่าหลังคาบ่มีแม่นบ่ปู่
อืมขาดแต่หลังคาอย่างเดียวโยม คืออยากมุ่งหลังคาไว้ให้ปูนะ
เอ้า มองคือจ่อๆหนึ่งบาดนี่ปู่คันสิมุงหลังคาเฮ็ดจั่งใดสินั่งได้พอ 10คน
ว่ามุ่งหลังคานี่ไปก็
เนี่ยมุงมาพี้แล้ว
นี่มุนไปทั้งพูนก็ยาวไปพี่นะโยม
เทออกไปแหม
อ๋
ขยับออก
อืม
อ
อีก
ขยับออกนี่ก็นี้ก็ยาวไปพี่ฮอดพี่
กอไผ่สิบ่ได้เอาออกซะบ่ซั้นครับ
ก็ไผ่เสียวออกแถวหนึ่งสองสามแถวนี่
บ่ บ่
เอาพอได้เฮ็ดนะเออเอาพออันนี้ตั้งหลังคาเป็นสามฉากขึ้นจังซี่นะ
อ๋อเอาใกล้ๆนี่ซื่อๆ ครับ
เลี่ยมขึ้นเข้าไปขึ้นนี่
ให้ว่ากอไผ่นี่ก็สิเสี้ยวออกหน่อยเดียวให้เหลืออยู่คือเก่าพอเป็นร่มเป็นเงา
อืม เอาออก อ่าเพราะเป็นงนเป็นเงาเป็นที่ระลึกเพิ่น
ครับ
ผู้เพิ่นที่ให้ที่ให้ทางมา
ครับ
ก็เลยจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้เพิ่นให้มา
ครับ
แล้วผู้เพิ่นสร้างพระมาถวายเพิ่นก็บอกว่า ว่าปู่อยากอยู่นี่แหละว่าซั่นเพิ่นที่เอาพระมาถวายเพิ่นโทรศัพท์มาคุยกับอาตมาว่าถึกแล้วหม่องเพิ่นอยู่ถึกแล้วหันหน้าเพิ่นออกทิศตะวันออก ที่แรกเริ่มแรกหันหน้าทิศเหนือ
ครับ
มาในเพิ่นบอก ขอให้หลวงปู่ให้หันหน้าทิศตะวันออกแน่เลยหันทิศหน้าทิศตะวันออกแม่เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าขอบคุณหลายๆนั่น
โอ้ แต่ก่อนนี่หันหน้าขึ้นเหนือ
อืม หันหน้าขึ้นทิศเหนือ
ครับ ตอนนี้หันไปตะวันออกถูกต้องแล้ว
ทิศตะวันออกถูกต้องแล้ว
เหลือแค่สิเฮ็ดหลังคาต่อ
เฮ็ดหลังคาอย่างเดียวโยม
อ้าวก่อนเข้าพรรษานี่ล่ะเนาะปู่เนาะ เพราะฉะนั้นปู่อีกสามงวดนี่เอาเด็ดๆเด้อครับปู่
อ่า แต่ว่าซั่นแหละ
แต่ว่า
บังเอิญโยมมามื้อนี้อาตมาก็แปลกอยู่เด้
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นฝันพอดี ปกติก็บ่ใครฝัน
เมื่อคืนฝันพอดี
อืมปกติบ่ใครฝัน บัดฝันยามใดก็มาแต่แบบตำราเก่าล่ะ แต่บัดนี้มันมาแปลกอยู่ เจ้าวาดวัดเก่าอยู่วัดป่าน่ะเพิ่นมาหาในในในความฝัน
อัน อันนี้ อันนี้ฝันแล้วแม่นบ่ครับปู่อ้าวบาดนี้ปู่สิฝันแล้วเด้อครับผม
อันนี้ฝันแล้ว อืม ฝันว่าเจ้าวาดวัดป่าน่ะ
ครับ
คือเล่นเพิ่นชื่อว่าพระดัมมี่เนาะ
พระอาจารย์วัดป่านั่นล่ะ
เออเออพระอาจารย์วัดป่า
ครับ
อืม เพิ่นบอกว่า เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บอกบ่กี่คำหรอกมาฮอดมาเห็นแล้วก็ยิ้มให้ เอ้า ได้ตัวเดียวกันตัวนี้ว่าซั่น
อ้าว
เพิ่นบอกว่าบอกว่าแค่นั้นได้ตัวเดียวกันมันตัวใดแล้ว เอาในจิตเจ้าของมันโตของเจ้าของบ่เนาะเอ้าเพิ่นบอกว่าได้ตัวนี้แล้วว่าซั่นสามสองโยมเพิ่นบอกแค่นั้นแล้วก็บ่เว้าอีกเลย ตัวเดียวกันเนาะปู่ว่าซั่นตัวก็เลยเอออ้อนอนํ
ครับ
อืม ในฝันในจิตเจ้าของสำนึกนี่คิดว่า เออบัดโตมันมันได้โตก็ได้ของเพิ่นแบบคือเพิ่นอยู่แต่มันโตเพิ่นได้สามโต
เออ
เพิ่นได้หกสามสองของอาตมาน่ะหกสามสองสองสามหกสามหกสองนี่แหละโยม
ครับ
แต่จำได้แต่ว่าตัวนี้ตัวเดียว ว่ามันเออตัวก็เลยขึ้นหัวในฝันนี่ขึ้นหัวควรเป็นหยังคนไม่ได้ตัวเดียวกัน แต่ว่าตัวเพิ่นได้สามตัว
ครับ
แต่เพิ่นเพิ่นมันบอกว่า ตัวเดียวกันเนาะซั่นเพราะเพิ่นบอกซั่นมันแหละเพิ่นย่างหนีเลย
โอ้ ให้ว่าเอา
เจ้าวาดวัดป่าน่ะ
เอาง่ายๆพระอาจารย์วัดป่าเนาะ
อืม อืม
อวัดป่าเนี่ยนำมาบอกปู่ฮอดพี่เลยว่าเพิ่นได้เลขตัวนี้ล่ะ
อืม
ตัวเดียวกันตัวนี้
อ่า ตัวเดียวกันเนาะซั่นเพิ่นว่า
ครับ กับตัวเดียวกันอยู่อีหลีแต่ว่าของปู่หันได้สามตัว
อืม ได้สามตัว
ครับ แต่เพิ่นบอกมาสองตัว
อืม
อ๋อ
แปลกบ่
ครับ
เดี๋ยวว่าอาตมาแล้วก็เพิ่นก็เว้าแค่นั้นก็บ่เว้าบ่เว้าหยังอีก ยิ้มแล้วก็ไป
โอ้ย ปู่ให้มาเด้อตัวนี้ครับผมซื้อลอตเตอรี่มาเหมาแผงมาเลยนี่
ยิ้มแล้วก็ไป อืม
แน่ะ เอามาแต่ไส คนมีโยมาแต่ไส
กับเลขสูตรก็มักไปไปไปหาอาจารย์ทั้งทั้งพุ่นล่ะครับ ทั้งอำเภอเพ็ญเพิ่นก็ได้ตัวนี้มา
อ๋อ แล้วตัวนี้คือกันบ่
ผมเหมาแผงมาเลยครับ
โอ
อาอาจารย์วัดป้านบ่
้
บ่บ่ครับ
บ่
อ๋อ
พระผู้ผู้สร้างพญานาคปู่ออด
อาจารย์ทางใดดอก
อืม
ฮะ ของปู่ใด
อ่า
ปู่สร้างพญานาคบ่
อาจารย์ออดกับเซียนเฮียวบ่
บ่
ครับนั่นล่ะ
ได้ตัวใด
ครับมันมีเลข32นำครับ
บ่
แม่น3132นำ
เพิ่นว่าตัวนี้แหละเพิ่นว่าตัวเดียว
อ้าวไปมาแล้วบ่นี่ของอาจารย์ดอน
ผมไปมาแล้วดิ
แน่ คือบ่ได้ไปนำ
ผมกลับมาจากชลบุรีผมก็ออกเดินสายเลยครับ
บ่มาเอิ้นแหน่เนาะ บ่มาชวนแหน่เนาะ
โอ้ย ปู่32ว่าติคือถูกใจนะผม
เอาเพิ่นเพิ่นยิ้มเด้เพิ่นว่าซำนั้นเด้ปกติว่าสิบ่บอกโยมเด้นี่
ครับ
แน่
อา
เออ
คือสิบ่
เพิ่นว่าสิสัมภาษณ์กันว่าสิบ่บอกเพิ่นว่าบ่บอกตัวนี้นะ
ครับ แต่ว่าก็บังเอิญเนาะปู่เนาะ
เออ เออบังเอิญแล้วเมื่อวานอาตมาก็ย่างอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อาตมาย่างอยู่นี่ไปย่างอยู่นี่เพิ่นเหลียวเห็นโอ้ยเดี๋ยวไปยามไหนเห็นแต่เลข552เนาะมันเป็นออกลาวว่าเฮาก็บ่ฮู้
เหลียวเบิ่งอยู่กกแค
อยู่ก็แค่เมื่อวานนี่
มื้อวาน
ตอนประมาณเที่ยง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆน่ะเอ้า
ครับ
เจ้าของสิมาหดต้นไม้นะหดต้นดอกไม้ก็เลยว่าอ๋อเหลียวไปยามใด
ครับ
อืม เนาะ
552
ครับ
เห็นแค่นั้นล่ะ
อยู่กกแค 552
อยู่อยู่ก็แค่ก็แค่ต้นนี้อยู่
ครับ กกแคต้นโชคต้นหมานนี่ล่ะ
อืม
แล้วแล้วตอนนี้ล่ะคะ
อืม ตอนนี้ก็ท่านได้เบิง
ตอนนี้ อ๋อ ไม่เอา
ตอนนี้ท่านได้เบิงเพราะท่านได้เบิงแล้วเบิงแล้วเนาะเฮาก็เบิงแต่มื้อนั้นเออ
โอ้ย
มีห้าห้าสองห้านี่อยู่น้ำกันสองตัว แล้วก็สองสิขยับไปอีก
แน่
อืม
สองขยับไปอีก
ปกติคันปู่ฝันสิมีแต่
อ่ะเดี๋ยวเบิงเหลียวเบิงเห็นเลขสองคือยังเลขเจ็ดเอ้าเบิงคักๆมันเป็นเลขสองก็เลยว่าห้าห้าสอง
ครับ
แต่ก็บ่ฮู้หรอกว่าล่ามันออกอะไรก็เลยมาถามโยมโยมมื้อเช้า
ครับ
โทรถามเพิ่น
อ๋อ
สามตัวเลยปูว่าซั่นก็ว่าตัวกระบุงแล้วว่าสามตัวแม่นมันอีหยัง
ครับ
อืมว่ามันออกอีหยัง
52 ตรง ๆ เลย
ตรงตรงๆเลย
บาดนี้บ่แค่นั้นดิมื้อวันศุกร์ปู่ก็ได้149
อืม อืมเดี๋ยวก่อน
1 149 นี่เห็นอยู่ต้นแคบ่ปู่หรือจั่งใด
ฝันมาบอกก็เว้าสั้นๆคือกัน
โอ้ 149 นี่ก็ฝัน
อ่า ฝันแต่ว่าเว้าสั้นๆหนึ่งสี่เก้าก็เว้าแค่นั้น มันก็ออกเก้าสี่สี่เก้าบนหวังงวดนั้น เป็นวันศุกร์มันออก
ออก ออกอิหยัง
ออกสี่เก้าแล้วเก้าสี่บอกเล่าพัฒนาว่าสันเพิ่นก็บอกอยู่
ออก 49 ข้างล่างมั้ง
ในฝันน่ะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงคือเลขออก
โอ้เรื่องจริง
แต่ตอนนั้นคือหมายก็ว่าเพิ่นโยมอูนี่เพิ่นมาสัมภาษณ์วันพฤหัส
ครับ
อาตมาบอกเพิ่นว่าได้หนึ่งสี่เก้าเด้อ
ครับ
แล้วโยมอูสิบอกแต่คำเดียวว่าตั้งหวยปูฝันย่ำใดออกแต่เล่าว
ครับ
มือรุ่นมาเป็นเป็นเป็นวันศุกร์
ครับ
มันก็เลยออกเก้าสี่สี่เก้ามื้อนั้นอ่านี่เพิ่นนี่ถามเพิ่นนี่แหม
อืม อ้าว แสดงว่าปู่ฝันสองรอบแล้วตัวนี่
อ่ะ
มี 149 อีกตัวหางหนึ่งนี่นี่
อ้าวก็พัน
บ่แมน
บ่แม่น อันนั้นมันออกไปแล้วออกลาวไปแล้ว
งวดมันออกไปแล้วนะเพิ่นค่อยมาฝัน และเว้าความเก่าให้ฟัง
เว้าความเก่า
แล้วมามื้อนี้อาตมาเว้ามาโยมค่อยมามื้อนี้
ครับ
อ่า
เราก็ได้นี่งวด
งวดนั้น
อืม
งวดนั้นฝันมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าฝันเพิ่นมาสัมภาษณ์วันพฤหัส
ครับ
มือรุ่นมาวันวันศุกร์มันออกสี่เก้า
ครับ
คือจังเพิ่นบอกสี่เก้าเก้าสี่
แน่ 32ก็สิบ่ลาวอีกซะบ่คนมีโชค
บาดนี้มื้ออื่นวันศุกร์ได้บาดนี้
วันศุกร์แน่632 นี่สิบ่มาลาวซะบ่บาดนี้
อืม จักแล้วกัดเล่าอาอาตมาสิมั่นใจอยู่น้ำ
ต้นไม้ต้นแคก็ต้นแคหลายกว่าบ่ปู่
ต้นแค่ เทพเทว่าอยู่นี่
อ๋อ
แต่เก่าต้องเบิ่งจังสั่นพอสิเบิ่งพอสิฮู้
ไปเบิ่งซะปู่
อ้าว เดี๋ยวเด้อปู่ครับ
เอาก็สิมาให้เบิ่งไว้เถอะโยม
ปู่ ปู่
มันสิออกมื้ออื่นแล้วเดะ
อืม
คาใจจักหน่อยอยู่เดะบาดนี้ครับปู่
อืม
คาใจตรงที่ว่า 4994 นี่ มันออกตอนวันที่ 19 เด้
แม่น
ออกเมื่อวันที่ 10ก เอ๊ย
แม่น แม่น ออกแต่โดนโดน
เดี๋ยวดิ
บ่แม่นโดนเด้คุณโยม
วันที่เท่าใดเดี๋ยว ๆ
วันจันทร์
คุณโยม
ออกวันจันทร์ดิครับ
คุณคุณโยมมาสัมภาษณ์อาตมาวันพฤหัส
ๆ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก
วัน หรือวันศุกร์
วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ตื่นวันศุกร์มามันออก
แต่ก่อนเลขออกแหม คนมีโชค
เนี่ย วันที่ 22 เนี่ยมันออก 9490 เนี่ยครับ
บ่แม่น490มันออก49เลยเถอะ
94 บ่ อ๋อ แสดงว่าเป็นวันที่พู้น
49
งวดก่อนพู้นแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ ๆไกลแล้ว ไกลแล้วถ้าว่าซั้นเนาะ
ไกลไกลไกล
4994
ต่อมาก็ปู่ก็ได้ว่าอยู่ว่าเห็นเลขตัวเก่ามันออกอยู่ตัวหน้ามันก็ส่ำบ่ถูกตั่วจั่งซี้
อ๋อ ที่มันออก 94 รอบแรกแม่นบ่เพราะว่า
แม
94 มั่นออก 2 รอบเดะครับ
นแม่นแม่นแม่น
อืม ๆ ๆ อะ โอเคครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ
นี่แหละเด้ เข้าใจผิด
ให้ว่าถือว่าแปลกมาก ๆ เป็นนิมิตหมายอันดีหรือจั่งใดปานว่าเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเพิ่นสิรู้ว่าคนมีโชคจะเข้ามามื้อนี้ มื้อคืนนี้ปู่ฝันครับ
อืม
ที่จริง โอ้
ว่าแต่ผู้ใดมาหาเว้าแต่สั้นๆโยมเว้าแต่สันๆเว้าแต่คำเดียว
แปล้กอีหลี ครับ
คือยังพระเจ้าวาดวัดป่ามาเพิ่นก็เว้าสั้นๆ
ครับ
ตัวเดียวกันเนาะว่าซั่น
ตัวเดียวกันเนาะ
สามสองตัวเดียวกัน
32
แต่ในใจเจ้าของเอ้าเจ้าของนี่มันหกสามสองว่าซั่นว่าเอาตัวเดียวกับสิตัวเดียวกันอยู่ มันเป็นสามสองอยู่
ครับ หางเดียวโคโลเลยนะครับ ปูเนาะ
อืมกับเพิ่นบอกแต่จั่งซี้เด้
หางเดียวเที่ยเดียวซุซุเที่ยเดะคนมีโชค
ครับ
คู่คู่เที่ยวว่าแต่มาบอกยามใดเลย
แต่ว่าออกแต่ลาวเป็นหยังคือออกแต่ลาว
บ่ได้ บ่ได้บอกหลายกว่านี้จักเที่ยแม่ยามใดบอกเป็นแต่จั่งซี้
อาทิตย์ก่อนพู้นที่ออกสี่เก้าเนาะต่อมาต่อมามีออกห้าหกอีกบ่
บ่เดะครับ
บ่
อืมผมเขียนหางเดียวโคโลโลด632โลดบ่ต้องเขียนดอกสองตัวเอาสาม
อืม
เขียนแล้วนี่
ตัวโลด
โอ๊ยเนี่ยมดกัดจัง
สั้นๆ แต่ได้ใจความ
เพิ่นก็บอกแต่จั่งซี้มายามใดก็ได้
อืม เอา
บ่เคยได้บ่เคยได้เว้ากับเพิ่นหลายจักเที่ย
ตัวเดียวกันเด้อเนาะปู่
อืม
ตัวเดียวกันเนาะปู่ติครับ
อา
อ่าอวัดป่าเพิ่น
อาวัดปานบอกปู่คือยังได้เที่ยวเดียวกันเนาะเฮาว่าซั่น
ครับ
เทิงเว้าเทิงยิ้ม
ครับ
32พอแต่เว้ายิ้มแล้วก็ไปปั๊บโลดแหม
ครับ ให้ว่าบ่ได้ที่จริงบ่ได้มีธุระหยังดอก ตั้งมาบอกว่ามาอ่าตั้งมาบอกเลขซื่อๆ
อืม ตั้งมาบอก ตั้งมาบอกว่า คือจังตัวเดียวกันว่าซั่นแต่ว่าในนี้มีเจ้าของนี่ว่ามันเจ้าของ632
ครับ
แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นมาเห็นเพิ่นหั้งเว้าก่อนโลด
ครับ
ตัวเดียวกันเนาะเฮาว่าซั่นตัวตัวเดียวกันเนาะปู่ว่าซั่น32เพิ่นว่าจังซั่นล่ะว่าแล้วเพิ่นก็ยิ้มยิ้มก็ไปเลย
ครับ
เอ้าอาตมาบ่เคยฝันเห็นเจ้าอาวาสวัดป่าจักเที่ยมีเมื่อคืนนี่ฝัน
ครับ ครับ
เพิ่นก็บอกแค่นั้นแหละเว้าแค่นั้นเพิ่นก็ไปเลย ยิ้มแล้วก็ไปเลย
ไปออดลอด
เลาก็คนยิ้มอยู่แล้วเนาะ
อืม ยิ้ม ยิ้มแล้วไปปั๊บโลด
บัดนี้
อืม
ก่อนสิไปฮอดวันที่สองพฤษภา
อืม
นะครับ ให้ไปพิจารณาวันที่ยี่สิบ
ห้า
ยี่ห้าหรือยี่หกยี่สิบหกก่อนครับลาวพัฒนาวันที่ยี่หกก่อนเด้อเพราะว่าตัวเลขปูนี่ว่าจะได้มาไปเล่าวปรับแปบก่อนโหลด
หก นี่หก แม่น
แล้วก็มื้อนี้เป็นความบังเอิญก็มาสัมภาษณ์วันพฤหัสอีก
นะครับ ครับ
แล้วมื้ออื่นก็ลาออกอีก
ครับ
อืม นี่มันก็เป็นข้อคิดที่เราว่าอย่าไปเสียหลาย ความฝันนี่
ความฝันหาลางเทื่อ
มันบ่แน่นอนหรอกโยม อืม
หาลางเทื่อก็ปานตัวกันพุ่นล่ะติครับ มันแนวมันบ่ออก
อืม
แต่ว่ายามออกมาก็ตรงเป๊ะๆอีหลี
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลย
นะครับ ตรงเป๊ะอีหลี
แต่ส่วนมากมันอยากตรงเป๊ะว่าแต่ได้ฝันเกี่ยวว่าแต่เพิ่นมาบอก
ครับ ออกโลด
อืมบัดนี้ปกตินี่มันสิเจ้าที่เจ้าทางได้มาบอกอยู่นี่
ออกแต่ลาว
บัดนี้เพิ่นเป็นอาจารย์วัดป่ามาหาบาทเป็นพระคือกัน
ครับ อุ๊ยบ่แม่น
อืม
ตัวนี้เป๊ะเลยบ่ที่ผมได้มาแหม
เป็นภูมิมาบอก แต่ว่าบัดนี้ผั้นบ่แม่นภูมินะ เป็นอาจารย์วัดป่า
ครับ ก็เพิ่นอาจสิ อั่น
เพิ่นอาจสิอาจจะเป็นภูมิเพิ่นกายมา
จำแลงแปลง อันนี้มาก็ได
เปลืองกาย
เฮา
้
หาตัวหันโอ้นั่นเดะนั่นเดะ
นั่นดิ นั่นดิ
เออเออแสดงว่าหกสองสามหกสามสองเนี่ย
อันดิโอ้
เนี่ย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 คือคือ
เห็นบ่นั่น
นี่นเราเป็นขั้วบังเอิญพร้อมนะ
ครับเป็นความบังเอิญนี่ลีมาให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อย
อืม นี่
นะครับ เป็นความบังเอิญที่ไม่บังเอิญหรือเปล่า
ให้คิดเอาเองใช่ไหม
ให้คิดเอาเองนะครับ
อืม
นี่แหละครับคนมีโชคได้มากนะครับ ให้ว่าเมามาเหมือนแผงเลยเลขตัวนี้
ตัวนี้
ค่อยซื้อค่อยซื้อมาน้ำก้นตีนี่ก็
ครับ ฮะ
ไปจังนับมาแต่ทางใด
ย่อมกับหาตัวนี้รถ
ฮะ
ไปจังนับมาแต่ทางใด
เพิ่นเพิ่นก็สิได้มาจากทางอื่นพุ่นละ
กะกะบ่ฮู้กะกะนั่นล่ะครับกะมีสูตรแน่เรากะอันนี้นำหน้าเลขที่อาจารย์เพิ่นบอกมาหั่นล่ะ
อืม
322331นะแต่ว่าผมมัก32นะครับบาดนี้เบิดแผงมีอยู่ใบเดียวนะผมเอามาเบิดเลยครับ
อืม อืม ตัวนี้นะโอ้แม่นล่ะแม่มันมีอยู่ใบเดียว
ตัวนี้นะ เมาหมดแผง
เอ้ย
อืม
เอาว่ากะ
อืม
จังไดกะ ไปมื้ออื่นก่อนเนาะปูเนาะ
เออเจริญพรโยม
ครับผม ครับขอบคุณปูหลาย
ให้หางนี่ดีได้เออให้
ๆเด้อครับผม
อ่า
FC เฮงเฮงรวยๆทุกคนได้ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ได้
ครับ นี่ละให้ได้
ให้สมปรารถนา
ให้ได้เฮ็ดหลังคาพระประธานเนาะปูเนาะ
อืม แม่น